นึกภาพมองโลกใบนี้ที่สูญเสียไปอีกหนึ่งชีวิตเล็กๆที่น่ารักและสำคัญแต่น่าเสียดายที่เรื่องราวของหนูผีเกาะคริสต์มาสซึ่งเป็นหนูผีเพียงชนิดเดียวของออสเตรเลียได้กลายเป็นตัวอย่างอันน่าตกใจของการสูญพันธุ์ครั้งใหม่แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจและน่ากังวลใจมากขนาดนั้นล่ะ มาร่วมดำดิ่งลงไปในเรื่องราวนี้กันเพื่อค้นหาคำตอบและบทเรียนที่เราทุกคนควรเรียนรู้ ในวันที่ 10 ตุลาคม 2025 สภาโลกว่าด้วยการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสหรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Crocidura trichiura ได้สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างถาวรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดนี้เคยเป็นผู้ครอบครองป่าฝนอันเขียวชอุ่มของเกาะคริสต์มาสในยามค่ำคืนด้วยเสียงร้องที่คล้ายกับค้างคาวทำให้บรรยากาศบนเกาะเต็มไปด้วยชีวิตชีวาแต่ตอนนี้ทุกอย่างได้ปิดฉากลงแล้วอย่างน่าเศร้า หนูผีเกาะคริสต์มาสเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของออสเตรเลียที่อาศัยอยู่ได้เพียงแค่บนเกาะคริสต์มาสซึ่งห่างจากแผ่นดินใหญ่ไปทางตะวันตกประมาณ 1,500 กิโลเมตรในบันทึกของนักธรรมชาติวิทยาตั้งแต่ทศวรรษ 1890 บรรยายว่าพวกมันกระจายตัวอยู่ทั่วไปในป่าฝนและในตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงร้องของพวกมันดังก้องทั่วเกาะนี้คือสัตว์ที่หาชมได้ยากและน่าหลงใหลสำหรับผู้ที่สนใจธรรมชาติแต่โชคชะตานำพาพวกมันไปสู่จุดจบอันน่าเศร้า สาเหตุหลักของการสูญพันธุ์นี้เริ่มมาจากการระบาดของเชื้อโรคปรสิตที่ติดมากับหนูดำซึ่งเป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นที่ถูกนำเข้ามาโดยไม่ตั้งใจในปี 1900 หนูดำเหล่านี้แอบซ่อนตัวอยู่ในก้อนหญ้าบนเรือและนำปรสิตชื่อทริปาโนโซมเข้ามาด้วยซึ่งแพร่กระจายไปยังหนูพื้นเมืองสองสายพันธุ์ของเกาะและสันนิษฐานว่าหนูผีก็ตกเป็นเหยื่อด้วยความโดดเดี่ยวของเกาะทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคใหม่ๆภายในเวลาเพียง1 ปีชาวเกาะเริ่มเห็นหนูจำนวนมากเดินโซเซและล้มตายลงในป่าเมื่อนักธรรมชาติวิทยาเยือนในปี 1908 พวกเขาสันนิษฐานว่าหนูพื้นเมืองและหนูผีได้สูญพันธุ์ไปแล้วนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการนำสัตว์ต่างถิ่นเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจสามารถทำลายระบบนิเวศได้รวดเร็วเพียงใดบางทีคุณอาจสงสัยว่าทำไมเราไม่เรียนรู้จากการผิดพลาดนี้ก่อนหน้านี้ล่ะ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้นเพราะการสูญพันธุ์ไม่ได้หยุดแค่โรคเท่านั้นสัตว์ล่าต่างถิ่นอื่นๆเช่นแมวและงูปล้องฉนวนก็เข้ามาเพิ่มความเดือดร้อนพวกมันล่าหนูผีอย่างไม่มีปราณีนอกจากนี้การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยจากการทำเหมืองยังเป็นปัจจัยสำคัญที่น่าสนใจคือการพบเห็นหนูผีครั้งสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันเกิดขึ้นในปี 1985 ซึ่งเป็นหลักฐานว่าพวกมันยังรอดชีวิตอยู่ได้นานกว่าที่คิดแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการพบเห็นอีกเลย และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปหลังจากหายตัวไปกว่า 50 ปีหนูผี2ตัวถูกจับได้ในช่วงทศวรรษ 1950 ขณะที่รถแทรกเตอร์กำลังถางป่าฝนสำหรับเหมืองพวกมันถูกปล่อยกลับไปและการค้นพบนี้ไม่ได้ถูกบันทึกอย่างเหมาะสมจนหลายปีต่อมาในปี 1984 นักชีววิทยาชื่อฮิวหยอกสตันและเจฟทรันเตอร์พบหนูผีตัวเมียในกอเฟิร์นขณะถางป่าพวกเขาเลี้ยงหนูผีไว้ในกรงเป็นเวลา 12-18 เดือนให้กินตั๊กแตนเป็นอาหารแต่ไม่ได้คิดจะเพาะพันธุ์เพื่ออนุรักษ์ในเดือนมีนาคม 1985 หนูผีตัวผู้ถูกพบและขังไว้แยกต่างหากหนูผีตัวเมียเชื่องแต่ตัว ผู้ดูก้าวร้าวและป่วยนับตั้งแต่นั้นไม่มีการบันทึกพบเห็นอีกเลยมีรายงานพบหนูผีเพียง 4 ตัวในรอบกว่า 120 ปี และข้อมูลชีววิทยาแทบไม่มีนอกจากคำบรรยายสั้นๆของนักธรรมชาติวิทยาชาญแอนดรูในปี 1900 ที่กล่าวว่าพวกมันอาศัยในโพรงหินและรากไม้กินแมลงเป็นอาหารหลักภาพถ่ายแทบไม่มีแต่ภาพวาดโดยแม็กออชาร์เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและศิลปินเป็นภาพที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด เกือบ 40 ปีหลังจากการพบเห็นครั้งสุดท้ายรัฐบาลได้พยายามทำแผนฟื้นฟู2ฉบับแต่ไม่มีหนูผีตัวใดได้รับประโยชน์หลักฐานสำคัญคือไม่พบซากหนูผีในกระเพาะของแมวจรจัดในหลายทศวรรษแม้ว่าหนูผีอาจรอดมาถึงทศวรรษ 1980 แต่แล้วก็เผชิญกับงูปล้องฉนวนที่แพร่กระจายทั่วเกาะทำให้ค้างคาวพิพิสเตรนเกาะคริสต์มาสและกิ้งก่าประจำถิ่นส่วนใหญ่สูญพันธุ์ในปี 2009 ดังนั้นหนูผีก็คงหนีไม่พ้นชะตากรรมเดียวกันแต่ใครจะบอกได้ว่าหากเราป้องกันงูเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆเรื่องราวอาจต่างออกไป แต่ที่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงเราจริงๆแล้วนำสัตว์และพืชต่างถิ่นเข้ามาเพื่อพัฒนาเกาะหรือเพื่อความสะดวกสบายของมนุษย์แต่ผลพวงคือการทำลายระบบนิเวศอย่างไม่สมส่วนเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั่วโลกบนเกาะต่างๆจนถึงปัจจุบันบางคนอาจโต้แย้งว่าการพัฒนาเศรษฐกิจสำคัญกว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้จากเรื่องนี้สัตว์ชนิดอื่นๆก็อาจสูญพันธุ์ต่อไปนักวิทยาศาสตร์สรุปบทเรียนหลัก3ประการก่อนอื่นการเฝ้าระวังโรคต้องเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการความมั่นคงทางชีวภาพ องค์เกาะไม่ใช่รอจนเกิดวิกฤตต่อมาต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อพบซากสัตว์ที่เหลือน้อยและสุดท้ายเฝ้าระวังอย่างเหมาะสมกับสายพันธุ์เป้าหมายรวมถึงใช้วิธีการตรวจ DNA ที่ทันสมัยสุนัขดมกลิ่นและเทคนิคอื่นๆเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตหายาก นักชีววิทยายังคงหวังว่าหนูผีเกาะคริสต์มาสอาจไม่สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์อาจมีครอบครัวเล็กๆซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเกาะและรอคอยพิสูจน์ความมั่นคงให้โลกเห็นเช่นเดียวกับเรื่องราวอื่นๆที่สัตว์หายากถูกพบใหม่แต่การสูญพันธุ์ครั้งนี้สอนเราให้ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันล่วงหน้าคุณคิดอย่างไร การสูญพันธุ์เช่นนี้เป็นผลมาจากความผิดพลาดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของมนุษย์หรือไม่หรือเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อป้องกันสัตว์ชนิดอื่นแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและช่วยกันถกเถียงเพื่อสร้างคอว หามตระหนักมากขึ้น ที่มา Earth https://www.earth.com/news/confirmation-that-the-last-Australian-true-procedure-treasure-has-disappear-forever/ The Conversation https://theconversation.com/and-then-there-were-none-Australia's-only-true-declare-extinct-265988 The Guardian https://www.theguardian.com/environment/commentsfree/2025/r/11/and-then-there-were-none-Australia's-only-true-declare-extinct.